สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่โรงเรียนวัดสุทธาวาสซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่ตั้งของโรงเรียนนะครับ อยู่ห่างจากตัวเมืองสุราษฎร์ธานีกว่า 50 กิโลเมตร แต่นี่ครับเป็นเส้นทางที่ครูคนหนึ่งเลือก ครูผู้ที่เรียกได้ว่าเป็นแม่พิมพ์แห่งการพัฒนา ผู้ที่ทุ่มเทชีวิตอุทิศจิตวิญญาณ ในการพัฒนาศักยภาพของลูกศิษย์ให้ประสบผลสำเร็จในอนาคตครับ และในวันนี้ครับกระผมจะพาไปพบกับคุณครูท่านหนึ่ง ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นครูดีแห่งแผ่นดิน แม่พิมพ์แห่งการพัฒนา
ครูมีหน้าที่ในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับตัวชี้วัด และสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน จัดบรรยากาศในชั้นเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ครูสอนทั้งความรู้ควบคู่กับคุณธรรม เพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง และเติบโตอย่างมีความสุขในสังคมต่อไป และนี่ก็คือหน้าที่หลักของครูในนิยามของดิฉันค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูอรสาพิมุยค่ะ ชื่อเล่นครูแอม ปัจจุบันอายุ 31 ปี สอนวิชาภาษาไทย โรงเรียนวัดสุทธาวาส ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการค่ะ ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่กำเนิดค่ะ เหตุผลที่มาเป็นครู เพราะรักในวิชาชีพครูค่ะ ชอบการสอน การถ่ายทอดความรู้ให้ผู้อื่น เพราะวิชาชีพครูไม่ได้แค่สอนคนอย่างเดียว เราสามารถสร้างคนให้เป็นคนดีไปสู่สังคม การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการที่เขาได้รับความรู้คู่กับความดีค่ะ คุณลักษณะที่ทำให้ประสบความสำเร็จคือความรักและศรัทธาในวิชาชีพค่ะ เมื่อเรารักและศรัทธาในวิชาชีพใดวิชาชีพหนึ่ง เราก็จะทำสิ่งนั้นออกมาได้ดี และที่สำคัญเลยคือความมุ่งมั่นตั้งใจและเพียรพยายามจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จค่ะ งานที่เกี่ยวกับผู้เรียนคือการนำนักเรียนไปแข่งขันในกิจกรรมมารยาทไทย งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ประจำปี 2561 ได้รับรางวัล เหรียญทองระดับชาติค่ะ รางวัลและผลงานได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุขปี 2561 2562 และ 2563 ได้รับรางวัลครูดีของแผ่นดิน ปี 2561 และปี 2563
รางวัลครูดีของแผ่นดิน เป็นรางวัลที่สร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ประกอบวิชาชีพครู ที่ได้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นครูดี เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ซึ่งกลุ่มครูดีของแผ่นดินที่ได้รับรางวัลเบื้องต้น ต้องพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ และผ่านเกณฑ์มาตรฐาน 3 ด้าน คือการครองตน ครองคน และครองงาน ตลอดจนเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทแห่งพระราชา เพื่อรับรางวัลเครือข่ายครูดีของแผ่นดินระดับชาติต่อไป
เทคนิคการสอนที่ทำให้ผู้เรียนสนใจ คือการสร้างบรรยากาศในชั้นเรียนให้มีความสุข เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงความรู้ความสามารถของตนเองออกมา ให้ผู้เรียนเกิดความอยากรู้อยากเรียน และเขาก็จะทำสิ่งนั้นได้ดีค่ะ คำแนะนำสำหรับคนที่อยากจะมาประกอบวิชาชีพครูนะคะ ขอแค่ทุกคนมีความมุ่งมั่น ตั้งใจ มีความรัก และความศรัทธาในวิชาชีพ เพราะเมื่อเรารักในสิ่งใด เราย่อมทำสิ่งนั้นออกมาได้ดีเสมอค่ะ เพราะครูคือผู้สร้างคน ไม่ใช่แค่คนอ่านหนังสือขอบคุณค่ะ